สวัสดีครับท่านผู้ชม เรา จะดื่มกาแฟครับ เราจะมาต้มน้ำกินกาแฟกันครับ นี่ครับ เราใช้ครึ่งเดียวครับ อีกครึ่งหนึ่งเราก็เก็บไว้ครับนี่ ประมาณนี้ครับ ใส่น้ำ เราเตรียมน้ำมาแล้วครับนี่ครับ กินกาแฟครับ เดี๋ยวหาใบตองมาอุดครับ หาใบตองมาอุดก่อนครับ อุดกันฝุ่นเข้าครับ ท่อนนี้เรายังไม่ทิ้งครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงเราจะกิน <laughs> มาม่า <laughs> เราจะทำเป็นตะเกียบกันครับ <laughs> โอ้ ทำเป็นตะเกียบทำเป็นตะเกียบกัน เก็บไว้ข้างบนครับ เผื่อได้ใช้ประโยชน์ครับ ครับได้ตะเกียบ2อันแล้วครับ สุดยอดครับตะเกียบธรรมชาติครับ เรามาทำตะเกียบธรรมชาติครับ เราทำตะเกียบไปก่อนครับจนกว่าน้ำเขาจะเดือด เพื่อจะได้กินกาแฟกัน เราก็ได้ตะเกียบมาหนึ่งอันครับ สุดยอด <laughs> เดี๋ยวครับท่านผู้ชม เราได้ตะเกียบมาหนึ่งคู่ <laughs> เดี๋ยวต้องกินมาม่า <laughs> เดี๋ยวรอน้ำเดือดครับกินกาแฟ น้ำที่เราใส่บอกไม้ต้มไว้ครับ เราไปดูกันครับน่าจะเดือดแล้วครับเพราะว่า ดูแล้วไม้ไผ่มัน ไม่ไหม้แล้วครับผมไปดูกันนะครับ นี่ป้องกันครับ ถุงมือนี่นะครับ ว้ายร้อนร้อนร้อนโอ้ยร้อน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  โอ้โหถุงมือไม่อยู่ครับท่านผู้ชม โอ้โห ร้อนมากครับร้อนมาก เดือดครับน้ำเดือด โอ้ย ล้นเลยครับล้นเลย โอ้ย พอครับ อยู่ในป่าในสวนนี่ยากลำบากครับ <laughs> ต้ม เวลาต้มน้ำทีก็ <laughs> แต่ก็ดีครับที่ได้กิน กาแฟครับถือว่าใช้ได้ครับ เอาชีวิตรอดในป่าครับ อยู่ในป่าก็มีกาแฟกินครับ นี่ครับ ที่คนครับ โอ้โห สุดยอดครับ งานนี้สำเร็จครับ มีกาแฟกินสบาย <laughs> อยู่ในป่าในสวนมีกาแฟครับ เอาแล้ว ใช้ได้แล้ว ล้างเอาไว้ล้างมดตอม สำเร็จครับ ต่อไปเราก็ นั่งจิบกาแฟเย็นๆกัน กาแฟร้อนมาจากกาแฟเย็น จิบกาแฟร้อนๆกัน อยู่ในป่าในสวนก็สามารถ มีกาแฟดื่มมีกาแฟกินครับท่านผู้ชม <laughs> ร้อนมาก คลิปนี้ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับ เดี๋ยวผมดื่มกาแฟต่อครับ กดไลค์ครับ กดแชร์ครับ กดกระดิ่งติดตามผมด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจจะได้มีคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย <laughs> นี่ครับน้องชายไปกรีดยางมาแล้วครับ <laughs> คงจะพักแล้วครับ พอแล้วครับ วันนี้กี่โมงแล้วนี่ เกือบ 11 โมงแล้วครับพักผ่อนกันครับท่านผู้ชม